สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆ กันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม อารมณ์ไหนกันนะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะคะ นั่นก็คือ 1. ใบงานอารมณ์ไหนกันนะ 2. สีไม้ 3. มีดคัตเตอร์ 4. กรรไกร 5. ไม้บรรทัดค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ระบายสีที่ใบงานของเราตามรูปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตัดตามเส้นอารมณ์ไหนกันนะออกมาค่ะ ตามรูปภาพเลยค่ะ เสร็จแล้วตัดหน้าคนออกมาตามเส้นปะเลยค่ะ จะได้รูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงรูปหน้าเด็กนะคะ โดยตัดเส้นที่ 1 และเส้นที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนนี้คุณครูรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดให้น้องหน่อยนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นอารมณ์ไหนกันนะ มาสอดเข้าไปตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เด็กๆอยากได้อารมณ์ไหน เด็กๆก็เลื่อนกระดาษไปที่อารมณ์นั้น กิจกรรมนี้จึงมีชื่อว่า อารมณ์ไหนกันนะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูป ขณะที่เด็กๆเล่นอารมณ์ไหนกันนะ ส่งมาให้คุณครูและก็พี่นาดูด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย